มามาเรื่องเงินเนาะ เพราะว่าครูต้องเข้าข้างนะ <laughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของครูแล้วเพราะว่าครูปล่อยเช่าท้าวเวสสุวรรณเนาะ วันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยนะ สวดพระคาถาเงินล้านกันค่ะ เพราะในพระคาถาเงินล้านเนี่ยค่ะในครูบาอาจารย์ของครู ก็ เดี๋ยวจะพาทำแล้วกันเนาะทุกคนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะถ้าเป็นไปได้ทุกคนก็ไปสวดนะในช่องทางไหนก็ได้ในช่อง YouTube เนี่ยนะคะก็ไปเลือกเอาเลือกครูบาอาจารย์ที่น่าเชื่อถือได้นะแต่ส่วนเราสวดในช่องมหัศจรรย์บำเพ็ญเนาะก่อนหน้านี้บวกกับเรามี นะสมุดธรรมะด้วย แต่หลักๆอ่ะเราสวดที่ช่องมหัศจรรย์บำเพ็ญหรือใครที่มาติดตามครูก็ท่องด้วยกันกับครูหรือสาธุก็ได้แต่จริงอยากให้ท่องเอาเองนะคะสัมปติฉามินาศักสิโมพมมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ พมมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมีเตพาหุหาติพุทธามาอาอูนะโมพุทธายะวิราทโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธสะมณีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปติชามินาศักสิโมพมมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมีเตพาหุหาติพุทธมาอาอูนะโมพุทธายะวิราทโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย พุทธสะมณีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปติชามินาศักสิโมพมมาจมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติ พมมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมีเตพาหุหาติพุทธมาอาอูนะโมพุทธายะวิราทโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธสะมณีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ เอาแค่สามจบก่อนก็แล้วกันเนาะสามสามจบก็ได้ผลบุญเหมือนกันแล้วก็นั่งสมาธิ เราก็ตั้งจิตอธิษฐานก็จริงๆมันต้องอัญเชิญนะ <laughs> เราอัญเชิญนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเราให้มาสวดมนต์ด้วยกัน บารมีพระปัจเจกพระพุทธเจ้านะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำครูพึ่งหรือผู้ที่หลวงพ่อปานหรือ ครูบาอาจารย์นะที่สวดพระคาถาเงินล้านที่เราได้ไปเรียนรู้แล้วเอาความรู้เนี่ยมาส่งต่อให้กับทุกคนว่าสวดแล้วดียังไงประสบความสำเร็จยังไง